ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต่อยคนมีเส้นนะครับ ก็ได้เดินทางครับมาพบพ้อศาลนะครับ เป็นศาลคล้ายๆศาลพระภูมิ แต่ว่าเป็นศาลอยู่หัวไร่ปลายนานะครับท่านผู้ชม เพราะว่าหม่องนี้เจ้าของนาเพิ่นเนาะครับ ว่าเคยมีคนมาขอนะครับ เคยถืกเลขนำ หมวดผมจังตามมาเนาะครับ ตามมาเพิ่นว่ามันสิอยู่โพน เป็นมีต้นมะขามนะครับ อยู่หม่องนี้เป็นโพน เป็นเนิน มีต้นมะขามใหญ่นะครับ อยู่สองต้น มีต้นโก ผมก็ขี่นำนะครับ สืบมานี่ครับ ก็หม่องนี้ก็อยู่ติดถนน แต่ว่าอยู่กลางทุ่งนานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาตามต่อขอโชคลาภ เพราะว่าเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภ ถืกสามโตตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ ครับท่านผู้ชม
เห็นพระพุทธรูปอิหยัง
ใส่ ใส่
เห็นพระพุทธรูปไหม
เอ้า อันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ที่จุดหมาย
ต้นอิหยัง ต้นมะกอก
โอ้ ต้นมะกอก เอา คือมีคนเอาพระพุทธรูปมาวางไว้จังซี่
เนี่ย มีแนวฮองอยู่ มีไม้ฮองอยู่
นี่นะครับท่านผู้ชม เออ มันคือมาไว้จังซี่
เอ้า เดี๋ยว แต่ว่าหม่องใดที่ว่าคนมาขี่รถล้มคอหักตายไหม
มีแถวนี้บ่
เส้นนี้ล่ะ
เส้นนี้บ่
แม่น บ่รู้ว่าหม่องใด
บ่ฮู้ว่ามันหม่องนี้บ่บุญเนาะ โอ้ย เสียวขนคิงลุกเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชม
นี่ล่ะมีพระพุทธรูปวางอยู่นี่นะมั้งครับท่านผู้ชมนี่
ขี่รถมอไซค์มา มันล้มคอหักตาย เพื่อที่ถนนเส้นนี้
โอ้ ไป แต่ว่าพุ้นด้านในจุดหมายหม่องที่ว่านะครับท่านผู้ชม พระพุทธรูปก็สิ ผมบ่กล้าไปเคลื่อนย้ายเด้อครับ ก็ต้องอยู่หม่องเก่าเพิ่น เพราะว่าบ่ฮู้ที่ไปที่มาว่าเพิ่นเอามาไว้ด้วยเหตุผลประการใด นี่ครับต้นมะขามใหญ่ โอ้ อายุสิเป็น 100 ปีเลยเด้อนี่ ต้นมะขามต้นนี้ แต่ว่ามันหก บ่กล้าเข้าไปดอกป้าต้อย นี่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แสดงว่าหม่องนี้เพิ่นเฮี้ยนจัดเฮือจั่งใดผมก็บ่แน่ใจเนาะครับ เพิ่นบ่กล้ามาอีกนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ พอดีวันนี้ผมมากับป้าต๋อยสองคน นี่นะครับ ไป ไป ป้าต้อย เดี๋ยวเตรียมธูปเทียนมาสักการะกราบไหว้บอกกล่าวเพิ่นก่อน เพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่เคยมาจักเทื่อเด้นี่
แม่น
ไปนะครับท่านผู้ชม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ ช่องมาวินด้วยนะคะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมกับป้าต้อยนะครับ เดินทางมานะครับ ก็เพราะว่าเจ้าของที่เพิ่นบอกเนาะครับว่าสิมีศาลพระภูมิอยู่หน้าเพิ่นเป็นคล้ายๆ มีตายายอยู่ ว่ามีคนเคยมาขอได้โชคได้ลาภ ถืกไปสามโตนะครับท่านผู้ชม ถืกทั้งลอตเตอรี่นำ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับท่านผู้ชม ผมกับป้าต้อยก็มากันแค่สองช่องนะครับ มาแค่สองคน
แต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นว่า หมู่เจ้าคือบ่ไปขอหม่องหั้นแหน่ว่าซั่น
เออ เพิ่นบอก เพิ่นมาบอกเนาะครับ เพราะว่าผมขายของกับป้าต้อย เพิ่นก็ไปกินข้าวอยู่ร้าน เพิ่นก็เลยบอกผมมา เพราะว่าก็คุยเรื่องโชคเรื่องหวยเรื่องเบอร์กันนี่แหละ คุยไปคุยมาถืกคอกันเนาะครับ เพิ่นก็เลยเว้า เพิ่นเลยบอกแนะนำให้มาเนาะครับท่านผู้ชม ผมก็จั่งได้ตามมานะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชม FC ทางบ้านเนาะครับ นี่หนุ่มอาร์มเพิ่นก็บ่อยู่นะครับ บ่ได้มา เพราะหนุ่มอาร์มติดภารกิจไปกรุงเทพฯนะครับ อำพลก็ติดภารกิจอยู่ทางบุรีรัมย์ พ่อทองแลก็เพิ่นก็มักฉายเดี่ยวนะครับ พ่อทองแลไปฉายเดี่ยว
สายเดี่ยวตลอด
ครับ สาธุ เตรียมธูป สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทานเด้อ พระภูมิเจ้าที่แม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ย่าตายาย ผีไฮ่ผีนา เจ้าที่เจ้าทาน มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel กับป้าต้อยคนมีเส้นก็มาขออนุญาตถ่ายทำ ขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้เอฟซีทางบ้านที่กำลังตกระกำลำบาก ตกทุกข์ได้ยากในเรื่องปัญหาเงินทอง ลูกหลานก็จั่งได้ดั้นด้นมา คือคำบอกกล่าวบอกแนะนำว่าหม่องนี้ศักดิ์สิทธิ์ เคยให้โชคให้ลาภแม่นๆ สามโตตรงๆ มาแล้ว ว่าให้ผมนี่มากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภนำเพิ่นแหน่ หามีเส้นค้ำบุญวาสนาต่อกัน ก็สิได้โชคลาภวาสนาไปฝากไปต้อน แบ่งปันให้กับเอฟซีทางบ้าน พอได้เป็นแนวทาง พอได้มีทุนมีฮอนในการใช้จ่ายครอบครัว เตรียมมันธูป โอ้ย ศาลตายาย พระภูมิเจ้าที่หม่องนี้จะแม่นร่มเย็นดีเนาะ ร่มเย็นดีเด้อท่านผู้ชมเอ้ย หม่องนี้ ร่มซุ่มเย็นดี เป็นตาอุดมสมบูรณ์ เป็นตาร่ำตารวย เป็นตาฮ่างตามีอยู่เด้อหม่องนี้
เจ้าฐาน สาธุเด้อ ปังๆ เด้อ ขอสามตัวตรงๆ เด้อ ที่ว่าตายายบ่ ที่สิ่งสถิต หรือเจ้าที่เจ้าฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หัวไฮ่ปลายนาหม่องนี้ อยู่สถานที่แห่งนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภก็ให้สามตัวตรงๆ ปังๆ เลยเด้อ ให้ได้สามตัวจั่งที่เคยให้แม่เนาะ
แม่น เอาสามตัวที่เคยให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานที่เพิ่นมาขอได้ไป มื้อนี้ลูกหลานบ่ได้เอาไปผู้เดียวดอกเด้อ บ่ได้เอาไปกับป้าต้อยดอก เอาไปฝากไปต้อนเอฟซีทางบ้าน ผู้กำลังตกระกำลำบาก
แม่นค่ะ ไปเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิได้มาขอโชคขอลาภกับ
สาธุ
เจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าตากับยายเนาะนี่เนาะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางธรณี พระภูมิเจ้าที่ เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่แห่งนี้ ทั้งผีไฮ่ผีนา แล้วก็วิญญาณทุกท่านทุกตน อยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อยคนมีเซนส์ ซึ่งเป็นช่อง YouTube ก็สิมาขออนุญาตถ่ายทำคลิป ขออนุญาตถ่ายทำคลิปเพื่อขอโชคลาภโดยการเสี่ยงทายธูปและเขย่าเซียมซี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกองค์ทุกนามที่ผู้ข้าได้เอ่ยมาแล้ว ขอได้โปรดประทานโชคลาภให้ลูกให้หลาน เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เพื่อเป็นสร้างบุญสร้างกุศล โดยการขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ให้ได้สามโตตรงๆ ปังๆ ไปฝากไปต้อนเอฟซีสู่ผู้สู่คน ให้ได้รับโชคลาภกันทั่วหน้าทั่วคน ทั่วโลก ดังๆ ปังๆ ทั่วปัตตภีด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ
มาวินเขย่าเซียมซี
สาธุ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตขอโชคขอลาภโดยการเขย่าเซียมซี ให้ได้เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตปังๆ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ย่าตายาย หรือว่าพระภูมิเจ้าที่เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่แห่งนี้ ขอให้หยิบเลขเซียมซีออกมาสามไม้ ออกมาเทื่อละไม้ ให้เป็นเลขท้ายของรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 สามโตปังๆ ดังๆ ถืกตรงๆ เน้นๆ เด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
ออกมาแล้วค่ะ ไม้ที่หนึ่ง ไม้แรกเนาะค่ะ
หมายแรกนะครับท่านผู้ชม
หมายเลข 9 ค่ะท่านผู้ชม หมายเลข 9
หมายเลข 9 หมายแรก หมายเลข 9 นะครับ สาธุ
อ้าว ไม้ที่สอง
หมายที่สอง
หมายเลข 6 ค่ะ หมายเลข 6
หมายเลข 6 ท่านผู้ชม
96 อีกไม้หนึ่ง สามตัวตรงๆ ปังๆ ดังๆ เลยค่ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตายายอยากกินหยัง เฮ้ย ออกแล้ว พุ่น
เอ้า
ไม้พุ่นออกก่อน
ไม้ที่สามเป็นหมายเลข 7 แต่ว่าหล่นออกมากัน
หล่นออกมาทั้งสอง
นำกัน ไล่ๆ กันออกมาครับ หมายเลข 7 กับหมายเลข 4 นะครับท่านผู้ชม เป็น 74
9
9674 เนาะ
9674
9674 นะครับท่านผู้ชม
สาธุเด้อ เพิ่นให้แล้วเนาะค่ะ
สาธุ สาธุ 9674
หาเที่ย FC ทางบ้านเพิ่นถืกได้โชคได้ลาภนำ หาเที่ยตากับยายอยากกินอิหยังเพิ่นก็สิได้นำมาถวายแหละเนาะ คันถืกกันได้โชคได้ลาภนำน่ะ
โอ้ ต้นมะขามอยู่แถวนี้เนาะ ตอนนี้ในต้นนั้นไหม อายุเป็น 100 ปีเด้
แม่น ต้นใหญ่ แต่ว่ามันหก บ่กล้าเข้าไป
แต่ว่าแปลกใจแต่หม่องหั้นละ ต้นมะกอกต้น
แม่น ต้นมะกอก
คือมีพระพุทธรูปมาวางไว้หั่น
บ่รู้คือกัน เราบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ หม่องนี้บ่เคยมา ซึ่งมาเจอหม่องนี้ก็ศาลใหม่นำ
แม่น เป็นครั้งแรกที่ผมมานะครับ เพราะว่าคันเพิ่นเจ้าของนาเพิ่นบ่บอกให้มา ผมก็บ่ฮู้ซ้ำเด้ว่ามีหม่องนี้หรือว่าบ่กล้ามา
แต่ว่ามีคนมาขอหลายอยู่เด้นี่ เบิ่งแหน่ ขวด
แม่นครับ
น้ำดอก น้ำแดง น้ำเปล่า
โอ้ย พี่ น้ำขวด น้ำแดง เป็นเอ็มร้อย กระทิงแดงหลายเด้อครับ
เพิ่นว่าไทบ้าน เจ้าของนาเพิ่นก็ได้นำ บ่แม่นบ่ เพิ่นว่าได้ตัวใดบอกนำแหน่เด้อ ว่าซั่นว่า เดี๋ยวให้เพิ่นมาเบิ่งเอาเนาะค่ะ ว่าได้ตัวใด
มีสี่เด้ เลขธูปป้าต้อย มีสี่ตรงกับเซียมซี เอาตรงกลาง ตรงกลางสิเป็นเลข 9 วะน่ะ
เป็นไปได้
คล้ายๆ เลข 9 เด้
เพิ่นให้แบบบ่แน่แล้ว ตรงปังๆ เลยเนาะค่ะท่านผู้ชม กับยายเพิ่นอยากกินหยังก็ไปบอกเด้อ ว่าตากับยายอยากกินหยัง อยากได้หยังเนาะ
แม่น อยากกินของหวานของคาวอันไหนก็ไปบอกลูกบอกหลานเด้อ
คำหมากคำพลูหมู่นั่นล่ะ เพราะว่าลูกหลานบ่รู้ว่าสถานที่หม่องนี้เป็นแบบใดก็เลย
เลยบ่ได้เตรียมคำหมากคำพลูมาให้
บ่ได้เตรียมคำหมากคำพลูมาให้ตา
บ่ฮู้ว่าแนวผู้ไปบอกเพิ่นก็บ่ได้บอกรายละเอียดคัก ผมก็เลยบ่ได้เตรียม
เพิ่นบอกแต่เพิ่นว่าได้โชคนำอยู่หม่องนี้ สามโตตรงๆ ก็เคยได้มาแล้ว บัดทีนี้ลอตเตอรี่ก็ได้มาเรื่อยๆ ผู้เพิ่นมาขอ แต่ว่าเพิ่นว่าแบบนี้เด้ หม่องนี้นะ คนขี่รถผ่านไปผ่านมา ถ้ามาผู้เดียวกลางค่ำคืน เห็นมีคนย่างเด้
เห็นย่างอยู่
แม่น เห็นย่างอยู่บนโนนนี่
อยู่โนนนี่นะ
โนนนี่บริเวณ
เอา บ่แม่น แม่นคนมาไต่กบไต่เขียดบ่
บ่ บ่รู้คือกัน เขาเห็นหลาย ซึ่งคนผ่านไปผ่านมา ถ้าแถวบ้านนี่เขาเจ้าบีบแตรบอกเด้
นะครับท่านผู้ชม โอ้ย ขนคิงลุกเลยครับท่านผู้ชม
ขนลุกเลยค่ะท่านผู้ชม
นี่คันบ่แม่นกลางเว็นก็บ่กล้ามานะครับ หม่องใดก็ที่ว่าคนขี่รถมอไซค์
ถนนเส้นนี้ล่ะ แต่ว่าบ่ได้ถามเพิ่นว่าอยู่จุดใดอยู่หม่องใด แต่ว่าเพิ่นว่าแต่ถนนเส้นนี้คนขี่รถมา คือจั่งย้านมีคนกวักเอาอีหยังแหม เบรกกะทันหัน เบรกรถซื่อๆ ถนนมันก็โล่งแหม
โอ้ย
จั่งใดล้มคอหักตาย แต่ว่าอยู่หม่องใดบ่ได้ถามรายละเอียดเพิ่นรู้แต่ว่าเป็นถนนเส้นนี้
เฮ้ย เฮ้ย ขนคิงลุก
คือว่ามันสิแม่นหม่องนี้ หม่องที่พระพุทธรูปวาง
นั่นแล้วเดี๋ยวต้องไปสอบถามรายละเอียดเจ้าของที่เพิ่นผู้ จั่งสิฮู้รายละเอียดกว่านี้
คาที่เลยว่าซั่นเพิ่นว่า บอกมาแล้วย้าน
เอ้า
ขนคิงลุก
ตัวที่สองมีเก้าเด้เจ๊ต้อย
เอาเป็น
ตรงกับเซียมซีเด้
เออ ตรงกับเซียมซีเลย
เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามอีกว่าที่ขึ้นเป็นตัวใด
สาธุเด้อ ปังๆ ดังๆ ปังๆ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำ ตากับยายหรือเจ้าที่เจ้าทานอยากกินอิหยังก็ไปบอกเอฟซีก็ได้เนาะ
แม่น ไปบอก
ว่าอยู่
เข้าฝันเอฟซีก็ได้
ไปบอกเอฟซีก็ได้เนาะค่ะ ว่าตากับยายอยู่หม่องใดหม่องใด ศาลใดอยู่หม่องใดจังซี้
ว่าอยากกินโน่นกินนี่ อยากได้นั่นได้นี่ นี่มีตากับยายอยู่ข้างใน แต่ว่าอยู่ทางในเลยเขาอีก บ่ฮู้ว่าเป็นอันใดเด้ยายต้อย
เป็นคือจั่งเจ้าแม่กวนอิมบ่
บ่แน่ใจ บ่แม่น บ่แน่ใจ
เออ แล้วขนลุก โอ้ย เลขธูปก็จั่งไหม้ซ่าเนาะ เลขธูปแม่ไหม้เร็วๆ นะ
ต้นมะโก ต้นมะโกต้นนั้นอายุหลายปีเลย เอ้า นี่ต้นมะกกงิ้วผาบ่นี่
แม่น กกงิ้วผา
กกงิ้วผาเนี่ย ต้นงิ้วที่
ต้นงิ้วผา เอ้า แสดงว่าโน่นนี่ มีแต่ต้นไม้อันที่อันนี้ตั๊ว
ต้นงิ้วผาที่เป็นหนามแหลมคมๆ น่ะ ยายต้อยเห็นบ่น่ะ
ต้นงิ้วผา ต้นบักโก
ต้นบักกอก
แล้วก็ต้นมะขามใหญ่ ต้นมะกอก ซึ่งมันเป็นโน่น โน่น
โน่นก็บ่ใหญ่ แต่ว่าต้น
แล้วก็มีต้นโก เฮ้ย มาตอนคืนบ่กล้ามาเด้
เอา ธูปคือไปแบบนั้น
หรือว่ามันลมค่อยๆ หันมาไหม ค่อยๆ หันมา
โอ้ย ท่านผู้ชม มันตัวสุดท้ายมันเลข 8 บ่ หรือเลข 9 เป็น 49 แต่ว่าเห็นตัวสุดท้ายเห็นหัว
498
เดี๋ยวๆ ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกัน กลัวเลขธูปจะหล่น ล้มก่อน
เลข 8
เป็น 498 บ่ยายต้อย
แม่นๆ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
498 พอธูปเริ่มเอียง
ธูป
ย่านธูปล้มเนาะครับ
นี่เนาะค่ะ 498 เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
นะครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม 498 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม โอ๊ย เป็นมือสั่นๆ เป็นย่านๆ จังไดดอก
นี่คือด้านในนะครับ มีตายายอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชม ด้านใน ในศาลเพิ่นนะครับ
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทานตากับยาย มอบโชคให้อีหลีก็ให้ขอสามตัวตรงๆ ปังๆ ดังๆ เลยเด้อ ซึ่งตากับยายอยากกินหยังก็ไปบอกเอฟซีเลยเนาะค่ะ ว่าอยากได้หยังอยาก
แม่น
กินอิหยัง
เสียงนก เสียงนกเอี้ยง ไปนะครับท่านผู้ชม เลขเซียมซี เลขธูปก็ได้นะครับ ได้นำ
แม่นเนาะค่ะ เลข
ตายายใน นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำพระภูมิเจ้าที่ หรือว่าเทวดาอารักษ์ที่ปกปัก <laughs> รักษาอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะได้กราบลา
เลขธูปเลขเซียมซีก็ได้เบิ่งได้แยงกันแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมเอฟซีทุกๆ ท่านโชคดี ร่ำรวยปังๆ ไปกับศาลเจ้าที่เนาะค่ะ ตายาย ศาลตายายเนาะค่ะ ขอให้โชคดีเฮงๆ รวยๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับ นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องมาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์นะครับ อาจจะได้กราบลาแล้วนะครับ กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ สุขภาพแข็งแรง โชคดี ร่ำรวยปังๆ กันทุกท่านทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ มาวิน Channel กับป้าต้อยคนมีเซนส์ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ